สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 108 Modify นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำหัวดูดฝุ่นนะครับ เอาไว้ใช้ดูดในซอกหลืบลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหัวดูดฝุ่นของเดิมนะครับ หัวดูดฝุ่นของเดิมนี่มันจะสั้นแบบนี้นะครับ เวลาเราจะดูดซอก ข้างเบาะรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะลึกนะครับ มันจะดูดไม่ถึง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำนะครับว่า เราก็ไม่ต้องไปหาซื้ออันใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะครับ มันจะใส่กับ ข้อต่อเครื่องดูดฝุ่นได้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการวัดขนาดที่เราจะตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายาว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ เราก็เอาใบเลื่อยเนี่ยครับตัด เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ ขนาดที่เราตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขุย ออกก่อนนะครับ โดยใช้ใบเลื่อยปาดเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วตามความยาวที่เราตัดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการ รีด พลาสติกตัวนี้ให้แบนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เตาแก๊ส ลน ท่อ PVC นะครับ ลนไปเรื่อยๆครับ ลนจนให้มันอ่อนตัวนะครับ เริ่มนิ่มหน่อยๆแล้วครับ นี่เราก็อาจจะใส่ถุงมือ เพื่อไม่ให้ร้อนมือนะครับ เนี่ยนะครับพอมันเริ่มนิ่มอย่างนี้นะครับ เราก็เอา หาอะไรก็ได้ครับ กระดาษหรืออะไรก็ได้ มันรีดให้มันแบนนะครับ ควรใส่ถุงมือก็จะดีครับ มันก็จะไม่ร้อนมือ เนี่ยนะครับ มันก็จะ ออกมาแบนแบบนี้นะครับ รีดเพื่อให้มีแรงดูดเข้ามาที่เครื่องดูดนะครับ ทีนี้เราก็จะได้หัวดูดฝุ่นเอาไว้ดูดซอกหลืบแล้วนะครับ จะเห็นว่าอันยาวแบบนี้จะเอาไว้ดูดซอกแคบๆนะครับ ก็สามารถดูดได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ทำจากท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า ข้อต่อของเดิมมันเนี่ยนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็เริ่มแบบรูมันเริ่มชำรุดแล้วนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้นะครับ ใช้ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะครับ มันจะใส่กับข้อต่อตรงของเครื่องดูดฝุ่นนี้ได้พอดีนะครับ ทีนี้เราก็มีหัวดูดฝุ่นเอาไว้ใช้ ในซอกแคบๆซอกลึกๆได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบหัวดูดฝุ่นที่เราทำขึ้นมานะครับ จะลองดูดในซอกหลืบลึกๆดูนะครับ จะเห็นว่าซอกหลืบลึกๆ เราก็สามารถดูดได้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะทำแบบนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ